โอ้ยอีมนุษย์ขี้เหม็นรู้ไหมฉันคอยหล่อนนานแค่ไหนแล้วเนี่ยไม่รู้จักเวลาและยังไม่รู้จักหน้าที่อีกต้องให้บ่นตลอดเวลามันก็ไม่ไหวนะถ้าให้ฉันเดามัวแต่กดโทรศัพท์เล่นอยู่ละสิกรุณาปรับปรุงตัวด้วยใส่ใจกับหน้าที่ที่ฉันมอบหมายให้เนี่ยยากนักเหรอฮะไม่มีคุณสมบัติผู้ดีเลยนะหล่อน
อ๋อครับครับครับนี่เลยครับ พร้อมแล้วครับคุณนาย
น้อยอีมนุษย์ขี้เหม็นเสด็จออกมาได้แล้วเหรอยะ ระเหยรอยชายอยู่นั่นแหละ
ขอโทษครับ
รู้ไหมฉันคอยหล่อนนานแค่ไหนแล้วเนี่ย รีบๆเข้า ตามมา ไปสิเปิดประตูไม่รู้จักเวลาและยังไม่รู้จักหน้าที่อีก
อ๋อครับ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 เดี๋ยวนี้แหละครับเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวนี้เลยครับ
ต้องให้บอกต้องให้บ่นตลอดเวลามันก็ไม่ไหวนะ
ครับผม
แล้วก็ตามฉันมาตามมา ช้าอยู่ได้ชักช้าอยู่ได้ตามฉันมาเดี๋ยวนี้
ครับครับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
น่ะยังให้คอยอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวแป๊บเหนียวเลยเดี๋ยวงอนแล้วจะไม่กินข้าวเลยนะจะบอกให้
ดีสิ จะได้ไม่เปลืองข้าว
ตามฉันมา ไม่สวยแล้วจะยังชักช้าอีกระเหยลอยชายเนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ถ้าให้ฉันเดามัวแต่กดโทรศัพท์เล่นอยู่ละสิ ฉี่ใส่หน้าแม่งเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
แท้งรั่วเหรอครับคุณนาย
ว้ายแล้วจะเปิดไฟทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยคนเขาก็เห็นหีกูทั้งประเทศเลยสิ โอ้ยขึ้นค่ะขึ้นโมโหอารมณ์เสีย
ขอโทษครับ
กระโดดกัดคอซะดีไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยอารมณ์เสีย ตามมาฉันจะขึ้นบ้านแล้ว
ครับครับครับ
หิว เคยเห็นคนโมโหหิวไหม ฮะ เร็วกูหิว รีบขึ้นมาทำอาหารให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยนะ ให้ไว
เอาน้ำลูบท้องก่อนก็ได้ครับคุณนาย
เพื่อเล่นหล่อนเหรอฮะ
อุ้ย คุณนายบอกว่า ข้าวก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิ จะได้หอมหอม แล้วอาหารกระป๋องนะ นางก็ต้องเอายี่ห้อที่พี่โป๊ปเป็นพรีเซนเตอร์ นางบอกว่าเนื้อเยอะ เนื้อแน่น เต็มปากเต็มคำ อีวะ ถ้าจะมโนเอาเนาะว่าพี่โป๊ปมาทำให้กิน อีคุณนาย ขึ้นหน้าขึ้นตามากกว่าสิวก็เรื่องหิวนี่แหละ แล้วนางนะก็ยังบอกว่า เมื่อนางเหนื่อยล้า อาหารจะเยียวยานางเอง อีวะนะ เป๋นหมาตี้บ่ลงทุนกับเสื้อผ้า เน้นสรรหาแต่ของกิ๋น อาหารเม็ดนะ ก็ใช้ยี่ห้อซามซุงรุย
โอ้ จากเกาหลีเลยเหรอ
สามถุงร้อย คลุกเข้าไปให้เป็นจังหวะสามช่า นางบอกว่า ถ้าเราใส่ใจใส่เสียงเพลงเข้าไป รสชาติอาหารมันจะดี กินแล้วเพลิน กินแล้วฟินไม่อยากหยุด เจริญอาหาร เสร็จละ ยกไปเสิร์ฟได้ คุณนาย คุณนายคะ อาหารพร้อมแล้วค่ะ เชิญรับประทานได้ค่ะคุณนาย
จะตะโกนโหวกเหวกอะไรอยู่ได้ ไม่มีคุณสมบัติผู้ดีเลยนะหล่อน ตักใส่จานสิ จะให้ฉันกินคาถ้วยหรือไง แล้วนี่นะ ตะกี้หล่อนนินทาอะไรฉัน ฉันได้ยินนะ ทำไปพูดไป น้ำลายไม่กระเด็นลงอาหารของฉันหมดแล้วเหรอ เออ นั่นแหละดีมาก ขูดออกให้หมด ตกนะเก็บใส่จานให้หมด รู้คุณค่าของอาหารซะมั่ง ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า แล้วนี่หล่อนให้ฉันคอยนานมากเลยนะ กรุณาปรับปรุงตัวด้วย ใส่ใจกับหน้าที่ที่ฉันมอบหมายให้เนี่ย มันยากนักเหรอฮะ เดี๋ยวจะลดเงินเดือนเลยนะเนี่ย ถอยไปห่างๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อร่อยไหมครับคุณนาย
ก็อร่อยสิ พี่โป๊เป็นพรีเซนเตอร์ ยี่ห้อไหนก็อร่อยทั้งนั้นแหละ <laughs> ถ้าได้กินอาหารถูกหลักอะ ถึงอกหักก็แข็งแรง <laughs> อย่ากินทิ้งกินขว้าง ตกหกหล่นอย่างเงี้ย หล่อนต้องกินให้หมด แต่ว่าพวกมนุษย์ขี้เหม็นอย่างหล่อนนะก็คงไม่รู้จักหรอก เห็นนั่งปัญญาอ่อนกินข้าวใส่จานต้องใช้ช้อนตักอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ต้องนี้อย่างฉันนี่หมดจด เห็นไหมเนี่ย พวกเนี้ยทุกระเบียดนิ้ว อย่างฉันนะ เห็นคุณค่าของอาหาร อร่อย มื้อนี้อร่อย ขอบใจมากนะ มื้อนี้อร่อยมาก ขอกินน้ำล้างปากล้างคอสักหน่อยนะ นี่หล่อนดูไว้อีมนุษย์ น้ำน่ะเขาต้องกินกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าใส่แก้วแล้วกระดกเอ้ย อะไรอ่ะ มันจะรู้สึกถึงรสชาติของน้ำได้ยังไง ฮ่ามนุษย์ ได้เวลาพักผ่อนละ กินอิ่มนอนอุ่น หุ่นไม่เกี่ยว